เล่นกีฬาเอ้ยคุณชอบกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เยอะก็จะเป็นพวกฟุตบอลก็ชอบ
ฟุตบอลชอบเหรอ
ฟุตบอลนี่ผมแข่งในบริษัทเนี่ยนะผมยิงปีหนึ่ง89 ลูก50 ลูก70 ลูกยิง
มึงเก่งเกินอ่ะ มึงเก่งเกินจริงไหมเนี่ย
ผมเก่งจริง
มี
บอกตรงๆนะ มีทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาติดต่อผม ถ้าผมไปเซ็นตอนนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยเมสซี่ไม่ได้เกิด
เฮ้ย
จริงๆผมพูดตรงแต่ผม
เขามาให้คุณเซ็นเลยเหรอทีมไหนพอจะบอกผมได้ไหม
เขา ยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก
ใหญ่ไม่มีลีก
แต่ผมเกลียดมันไงผมก็เลยไม่เอา
เฮ้ย ทีมไหนวะ
ผมไม่อยากบอกแต่ว่าผมเชียร์ทุกทีมบนโลกใบนี้ยกเว้นแมนยู
คุณไม่ชอบแมนยู
อย่าว่าไม่ชอบครับ โคตรเกลียด
เฮ้ย
โอ้
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
รู้เนี่ยผมเห็นอยู่
คิดไปเองมากกว่า
ผมอยากจะรู้ว่าไอ้กรรมการเนี่ยจบมาจากไอ้โอเทอร์สดหรือเปล่าว่ามันได้ใบกรรมการไปได้ไงลูกบางลูกไม่ฟาวไม่ได้ฟาวจุดโทษได้ประจำเลย
แมนยูนี่ผมว่าเขาเล่นแบบว่าชัวร์ๆแล้วนะ
บ้าเปล่าทีม
คือคุณไม่ชอบแมนยู
ไม่ขี้โกงคือผมไม่ได้ว่าผมรักทีมไหนแล้วชอบทีมไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะผมรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ
ผมสะใจมากเลยปลายฤดูกาลที่แล้ว แมนยูชนะไงกะว่าจะได้แชมป์โอ้โหตัดมาภาพเวลูนี่ยังไม่จับมือกับกันเลยนะ
ขี้โกงไง
ตัดไปอีกสนามหนึ่งแมนซิเอาไป สะใจ
โหล มีธุระ พอดีคุยกับไอ้อ้วนนี่แป๊บนึง ได้ บอกให้ข้างล่างปิดบริษัทเลยนะ โอเคล้อมบริษัทไว้ก่อน โอเค โทรศัพท์มาครับผม ไม่รับนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรเบอร์ไม่รู้จักไม่เคยรับ
รับครับโทรแม่มันจะดังหนวกหูมากกว่าครับผม
เหรอ เออคือ อะไรนะ คุยงานอยู่ฮัลโหล ฮัลโหลครับ อุ้ย ไอ้ปอกโทรศัพท์ของคุณป่ะครับลิเวอร์พูล
อ๋อของมึงไงครับเมื่อกี้นี่ครับ ครับผม
คือ โอเคไปแล้วโอเค
ไปครับมึงไปได้เลย
คือ
ออกจากบริษัทนี้ไปได้เลยกลับไปเลยไอ้เป็ดน้อยกลับไปเลยกลับไปเลย
เป็นน้อยอะไรเป็นน้อยอะไรมึง
อะไรมึง
เป็นน้อยอะไร
อะไรขี้โกงอะไรมึง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ฤดูกาลที่แล้วยังไงเฮ้ย
รปภให้รปภขึ้นมาดิ
ให้ขึ้นมาเลยให้ขึ้นมากูกลัวเหรอฮะ
ให้ขึ้นมาด่วนเลย
เฮ้ยมึงขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอฮะขี้โกงเหรอ มันโกง มึงยังไม่ได้แชมป์น้ำหน้าโอ้ยบ้า